สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็คงจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษของเรายังคงเรียนในรูปแบบของ On Demand นั่นก็คือเรียนผ่านคลิปวิดีโอนะคะซึ่งครูยาหยีก็จะทำวิดีโอส่งให้เด็กๆทุกคนเป็นประจำทุกวันเลยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะที่คุณครูจะมาแนะนำ teacher แล้วก็คุณครูพี่เลี้ยงของห้องเรานะคะไปพบกับ teacher และคุณครูพี่เลี้ยงได้เลยค่ะ
Hello everybody, I am Teacher Damien. I teach kindergarten class 2/10. I miss you all and I hope to see you soon. Please don't forget to wash your hands and wear your mask. Please don't forget. Stay safe.
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกคนทุกท่านนะคะ ชื่อครูพี่เมย์ค่ะ เป็นครูพี่เลี้ยงอยู่ห้องอนุบาล2/10 EP นะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ อยู่บ้านเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะห้องเรานะคะก็มี teacher ทั้งหมด 3 คนนะคะรวม co-teacher อีก 1 เป็น 4 คนนะคะซึ่งก็คือ 1 คุณครูยาหยีนางสาววณิชยาโชตึกนะคะ2 คือ teacher เดเมียน3 คือคุณครู teacher เมย์และ 4 คือ teacher จ้าจ๋าถูกต้องค่ะเด็กๆจำคุณครูทุกๆท่านให้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันและที่สำคัญนะคะขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือช่วงนี้นะคะโรคโควิด -19 กำลังกลับมาระบาดอีกระลอกนึงแล้วนะคะเด็กๆทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสวมแมสหน้ากากอนามัยนะคะเด็กๆจะต้องออกจากที่บ้านนะคะก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็งดการเดินทางออกไปข้างนอกบ้านก่อนนะคะแล้วเราทุกคนก็จะได้มาเจอกันเร็วขึ้นนะคะฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆแล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆทบทวนชื่อคุณครูประจำชั้นชื่อ teacher คุณครูพี่เลี้ยงและคุณครู co-teacher แล้วส่งมาให้คุณครูหยีดูนะคะว่าเด็กๆจำชื่อคุณครูทุกคนได้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้ากับกิจกรรมสนุกๆค่ะ สวัสดีค่ะ